สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับคีย์บอร์ดจากค่าย Yamaha นะครับ รุ่น PSR-E313 เนาะนะครับ ก็เป็นรุ่นเริ่มต้นฝึกหัดนะครับ ลงจังหวะไทยได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ ให้ดูรอบๆเครื่องนะครับ เครื่องนี้นี่มีตำหนิอยู่นะครับ มีรอยแตกที่มุม ผมก็เพิ่งสังเกตเห็นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอยแตกนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ แต่ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ปกติดี ส่วนหม้อแปลงเป็นตัวนี้นะครับ หม้อแปลง Yamaha แท้นะครับ เป็นไฟ 100 โวลต์ต้องเสียบหม้อแปลงไฟบ้านเราเอาไว้นะครับ เสียบต่อกันแบบนี้นะครับ ครับผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ รุ่นนี้ก็เล่นจังหวะไทยได้ครั้งละ 1 จังหวะนะครับ ไม่สามารถที่จะเล่นต่อเนื่องได้ 2 3 4 จังหวะเหมือนรุ่นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เวลาจะกดเลือกเสียงเราก็ต้องมากด voice ก่อนนะครับ voice แล้วก็กดหมายเลขนะครับ ตามรหัสเสียงตรงนี้นะครับ เป็นเลข 3 หลักนะครับ เพื่อที่จะเลือกเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปกดปึ๊บปึ๊บไปเลยนี่เป็นเสียงต่างๆเลยไม่ได้นะครับ เราต้องกดเป็นเลข 3 หลักนะครับผม หรือกดบวกกับลบก็ได้นะครับ